พบกับเรื่องราววุ่นๆ ของพวกเราทั้งสามคนที่ไม่มีอะไรเหมือนกันเลย ไอเนี่ย ชื่อแมน ทำตัวติด เซอร์ ปากไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอก แต่ลึกๆอ่ะ มันก็เป็นคนที่คิดมากเลยนะ ส่วนเนี่ย ไอซ์สาวสวย พูดน้อย นิสัยดีสุดๆไปเลยล่ะ ส่วนคนเนี้ย สวยสุด จริงๆ ทำอะไรก็สวยไปหมดเลยคนเนี้ย
อันนี้ผมไม่ผ่านนะครับ
เฮ้ย
อ้าว
<laughs> ไง จบแล้วอยากทำงานอะไรต่อคะพ่อศิลปิน
เฮ้ยแอน อ้าว ส่งพรุ่งนี้อะแมนจะทำทันเหรอ
ทันดิสบายเราอะชิวๆอยู่แล้ว อยากจบจบก่อนเลยได้นะเราไม่รีบอะเรา เราว่าอีกสักปีสองปีอะ ค่อยจบ เราอยากพื้นฐานแน่นๆก่อน คือ
ไอว่าแมนทำคนเดียวไม่ทันหรอก แต่ ถ้าเราสามคนช่วยกัน
เอางั้นเหรอ
อืม เอา ลุกดิ เอา รีบสิ ไม่งั้นเดี๋ยวเปลี่ยนใจนะ
ลุกลุกลุก
เอาลุกเร็ว
เร่งทำไมเนี่ย
เอาเร็วๆไง
ทำไม
ไปเร็ว ก็เดี๋ยวไม่ทันไง
โอ้ยออกมาแล้วลื่นไหลไปเร็วลูกมาปึ๊บ ออกมา
ทะลึ่งอะแมนอะไรลื่นไหลเร็วฮึบฮึบ
ทะลึ่งอะไร เราไม่ทะลึ่ง
เนี่ย
นี่เครื่องนี้ชีวิตเราเลยนะเนี่ย
ยังไง
ไม่มีมันเราไม่จบไง โอ้ ลื่นไหลเร็วออกมาไปแล้วไปแล้ว ลื่นไหลเร็วมากออกมา แผ่นสุดท้ายพอดีเลย
นี่ เดี๋ยวมันเลอะ
เสร็จทันแล้ว โอ้โห
เดี๋ยวมันเลอะ
เสร็จทันว่ะ
เอามันนี่
อะไร
เดี๋ยวมันเลอะนะ
ทำไมอ่ะ มันไม่เลอะหรอก
โอ๊ย
เดินระวังดิโอ้ยสบายแล้วมีงานส่ง
โอ๊ย
หลบสิคนจะลื่นไหลเร็ว
นี่ฉันทำให้มันไหมเนี่ย
โอ้ นี่ครับจาน
ทำให้ดีก็ดีได้นะเราอะ
ครับจานอันนี้คือผมผ่านแล้วใช่ไหมครับ โอ้ ขอบคุณมากครับจาน ไปแล้วนะครับขอบคุณมากครับขอเอด้วยจานนะไปแล้วสวัสดีครับ ไปแล้วจานสวัสดีครับ
โอ้ยจะผ่านไหมเนี่ย
อ๋อยังไม่มาเลย
โอ้ยร้อน
ไอแอนผ่านแล้ว
เฮ้ยจริงดิ
จริงเหรอ
ผ่านแล้วจริงๆดูดิ
เก่งเลย
ผ่าน <laughs> ผ่านผ่านแล้วผ่านแล้วโอ้ยเด็ดเลย
ผ่านแล้ว จบแล้วทีเฮ้ย
แล้วไปไหนต่อ
จบแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเราเลี้ยงดีกว่าวันเนี้ย
เรียนที่ไหน
ไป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 ไหนก็ได้อยากไปไหนอะ
โรงอาหาร
โรงอาหารไปดิถูกดีไปไปไป
ไปกินเลี้ยงกัน